คุณรู้ไหมคะว่า Birth Chart สามารถบอกได้ว่าคุณจะมีโอกาสได้เดินทางไปประเทศไหนบ้าง หลายคนคงมีเมืองในฝันของตัวเองกันใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น เมืองในฝันของคุณคือปารีส Birth Chart สามารถบอกได้ว่าคุณจะมีโอกาสสูงแค่ไหนที่จะได้เดินทางไปที่นั่นค่ะ เรามาดูวิธีการคำนวณหาเมืองในฝันของเรากันค่ะ เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์ค้นหา esto dot com extended chart selection เมื่อเข้าไปในเว็บไซต์แล้วกรอกข้อมูลของเราให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมองลงมาที่ด้านล่างค่ะ กดไปที่หัวข้อที่นาทำเครื่องหมายไว้นะคะ แล้วเลือกเมืองที่เราอยากไปค่ะ ตัวอย่างนี้นาเลือกที่ปารีสนะคะ เราสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งเมืองค่ะ เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วเราจะได้หน้าตาชาร์ตแบบนี้ขึ้นมาค่ะ อย่างตัวอย่างชาร์ตนี้ปารีสอยู่ที่บ้าน สิบสอง ตำแหน่งที่จะบอกได้ว่าคุณมีศักยภาพและมีโอกาสที่จะได้ไปที่นี่สูงมาก คือตำแหน่งปารีสที่บ้าน เก้า บ้าน สิบสอง ราศีธนู ราศีมีน และตำแหน่งปารีสที่ เก้า องศา ยี่สิบเอ็ด องศา สิบสอง องศา และ ยี่สิบสี่ องศาค่ะ หรือตำแหน่งเมืองต่างๆของคุณกุมกับจูปิเตอร์ นั่นก็หมายถึงคุณมีโอกาสที่จะได้ไปที่นั่นสูงเหมือนกันค่ะ หรือเมืองในฝันของคุณอยู่ที่ราศีเมถุน อยู่ที่ สาม องศา สิบห้า องศา ยี่สิบเจ็ด องศา หรือกุมกับเมอร์คิวรี นั่นก็หมายถึงคุณมีโอกาสสูงที่จะได้ไปเยี่ยมเยียนเมืองในฝันของคุณเช่นกันค่ะ คุณมีเมืองในฝันอยู่ที่ประเทศไหนบ้าง อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ